ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ชุดนี้ผมก็จะมาแนะนำ ของเล่นโมเดลรถนะ เป็นโมเดลรถมาแบบทั้งแผงแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะที่ผมหามาได้ เรามาดูแบบแรกกันดีกว่า แบบนี้ก็จะเป็น Combat Force นะ เป็นชุดรถ แนวรบนะ มาสีเขียวหมดทั้งชุดเลยนะ อ่ะเทออกมาเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นคอปเตอร์นะ คล้ายๆ Black Hawk นะ วิ่งไม่ได้นะ เป็นโมเดลตั้งโชว์เอา เป็นพลาสติกนะ ตัวนี้ ครับ ไม่มีลาน เอาไว้ตั้งโชว์เอา อ๋อรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นเหล็กนะเนี่ย นี่ตัวนี้เป็นเหล็กนะ แข็งเลย นอกนั้นก็พลาสติกหมด มีเหล็กบางส่วนนะ นี่อย่างตัวนี้นี่เหล็กนี่ แต่นอกนั้นก็พลาสติกหมด อีกแบบนี้ก็จะเป็น Fire Rescue นะ เป็นของเล่นรถดับเพลิง อ่ะเทออกมาเร็วกว่า คันแรกนี้ก็จะเป็นรถเครน เป็นของเล่นแนวรถดับเพลิงนะชุดนี้ อันนี้เหล็กนะเนี่ย อันนี้ก็เหล็กอีก เหล็กอีก ยกได้ วิ่งไม่ได้นะ เป็นของเล่นรถแนว โมเดลตั้งโชว์ อันนี้พลาสติก เห็นได้ชัดเลย อันนี้ก็พลาสติกอีก รู้สึกว่าจะมีเหล็กบางคันนะ อันนี้ก็จะเป็น construction นะ เป็นรถก่อสร้าง แนวรถก่อสร้าง อ่ะ เทออกมาดีกว่า อันนี้พลาสติกหมดเลย งอได้ยกได้นะ ชุดเหลืองนี้จะเป็นแนวรถก่อสร้างเอา อันนี้ก็รถแมคโครนะ หมุนได้ด้วยตัวนี้ ทำเป็นโมเดลมาให้ตั้งโชว์ อันนี้เหล็กเลย เหล็กหรือพลาสติกนะเนี่ยพลาสติกพลาสติกแข็งๆ ไม่ใช่เหล็ก อันนี้ก็พลาสติก เหมือนกันเลย อ่ะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็น Police Patrol เป็นของเล่น เป็นรถประเภทแนว รถตำรวจ พลาสติกเหมือนกัน พลาสติกแข็งๆตัวนี้ไม่ใช่เหล็ก มัน คือตอนแรกก็ดูเหมือนเหล็กนะ นี่เป็นพลาสติกหมดครับ คือถ้าเป็นรถยนต์นี่จะเป็นพลาสติกหมดนะ เป็นพลาสติกหมดเลย คอปเตอร์นี่ก็เป็นพลาสติกเอา แรกๆดูเหมือนเหล็กนะ แต่ไม่ใช่ โอ้ เซตนี้มาเป็นพลาสติกหมดเลย ไม่มีส่วนไหนที่เป็นเหล็ก หาซื้อได้ตามร้านค้านะ คลิปหน้าก็กลับมาเจอกันใหม่อีกนะครับ